ไม่ปิดไว้ให้ทันสาทุกสิ่งสรร หนึ่งกล้าหาญทำการถวายนั้น มุ่งมั่นจนสำเร็จเจตนา หนึ่งมิได้ประมาทราชกิจ ชอบผิดตริตรึกมันศึกษา หนึ่งสัตย์ซื่อถือธรรมจัญญา เหมือนสมาทานศีลไว้มั่นคง หนึ่งเสงี่ยมเจียมตัวไม่กำเริบ เอื้อมเอิบยิ่งเยอเพ้อหลง หนึ่งอยู่ใกล้ชิดติดพระองค์ ไม่ทำเทียมด้วยทนงพระกรุณา หนึ่งใสไม่ร่วมราชา
Air Force Today.
โลกหมุนให้เรามาใกล้กันโลกหมุนให้เรามาใกล้คุณ เพราะโลกหมุนอยู่ทุกวันเรื่องราวดีๆมีมากมายพวกเรานั้นพร้อมจะแบ่งปัน Air Force Today.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Air Force Today ค่ะ รายการที่นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เข้าถึงทุกเหตุการณ์ไปกับกองทัพอากาศ เพราะโลกใบนี้อยู่ใกล้คุณพบกันวันนี้วันอังคารที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดิฉันนาวากาศตรีหญิงกัสมาพรนามหงษาค่ะ
ครับกับผมเรืออากาศเอกชยากรโพสุวรรณครับสามารถติดตามรายการนะครับได้ทางสถานีวิทยุในเครือข่ายของกองทัพอากาศทั่วประเทศนะครับเคเบิลทีวีกองทัพอากาศที่เว็บ อาร์ ที เอฟ ดอท ไลฟ์ ทาง Facebook อาร์ ที เอฟ Channel ครับผม
ค่ะ ก็สามารถติดตามเป็นประจำได้ในทุกวันนะคะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาโดยประมาณค่ะ เราไปเริ่มข่าวแรกค่ะ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ท่านก็เป็นห่วงนะคะ แล้วก็กำชับให้ แม่ทัพภาคสี่ค่ะเข้มข้นในการดูแลสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อะนะคะทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกุลค่ะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะท่านก็ได้กล่าวถึงสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะซึ่งเกิดเหตุมีกลุ่มคนร้ายเนี่ยก่อเหตุลอบวางระเบิดแล้วก็วางเพลิงสถานีบริการน้ำมันปตท.พร้อมกันหลายจุดซึ่งท่านนายกเองนะคะก็ได้หารือกับพลโทนรทิพย์โพยนอกค่ะแม่ทัพภาคที่สี่รวมถึงนะคะเสนาธิการทหารบกเนี่ยไปตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้วนะคะ
ใช่
ซึ่งก็ได้เชิญทางด้านของพลเอกณัฐพลเภาแก้วค่ะรองเลขาธิการทหารสูงสุดเนี่ยเข้าเพิ่มเข้าพบเพิ่มเติมทางนี้ก็เพื่อให้ที่จะเร่งดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะคะรวมถึงท่านนายกก็ให้สืบสวนว่าที่มาที่ไปเนี่ยเป็นอย่างไรในส่วนของสอบตเนี่ยก็ให้เร่งไปดำเนินการดูแลผู้บาดเจ็บทั้งเจ็ดคนแล้วก็ให้เร่งหามาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการเพราะว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นซึ่งก็คือปั๊มน้ำมันของปตท.ทั้งหมดค่ะ
ครับผมโดยนะครับก็มีการถามนะครับว่ายืนยันได้หรือไม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่การก่อการร้ายนะครับท่านนายกอนุทินก็ได้กล่าวบอกจะบอกว่าไม่ใช่ก่อการร้ายได้ยังไง
ใช่ค่ะ
นะครับเหตุเกิดนะครับทั้งสามจังหวัดนะครับและเป้าหมายเนี่ย ส่วนจะเกี่ยวกับเรื่องการเมืองที่มีการเลือกตั้งหรือไม่ครับท่านก็บอกว่านะหลายๆอย่างรวมกันเนี่ยก็ได้สอบถามให้ผู้เกี่ยวข้องในพื้นที่ได้วิเคราะห์และประเมินคร่าวๆให้ฟังนะครับก็มีเรื่องเกี่ยวพันกันทั้งหมดนะครับทั้งเรื่องของการเมืองนะครับเรื่องของการไม่หวังดี นะครับไม่ต้องการเห็น ความสงบเกิดขึ้นนะครับรวมถึงก่อนที่จะมีการต่ออายุประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินก็จะมักจะมีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับตามที่เขาเก็บสถิติมานะครับซึ่งทางนายกได้รับฟังเรื่องนี้
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าสิ่งที่ท่านนายกบอกว่าต้องแจ้งก่อนนะคะว่าการข่าวเนี่ยต้องสังคายนาอย่างมากเลยไม่ว่าจะเกิดเหตุจากอะไรก็แล้วแต่หรือว่าสุดความสามารถจะทราบได้คือท่านนายกก็บอกว่าในฐานะผู้บริหารเนี่ยก็จะต้องบอกว่ารับฟังไม่ได้แล้วก็ต้องไปปรับปรุงประสิทธิภาพการข่าวอย่างมากค่ะซึ่งการเลือกตั้งระดับประเทศที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะท่านนายกก็ได้มีการกำชับให้เข้มงวดยาวไปจนถึงเลือกตั้งเลยหรือไม่นักข่าวก็ถามท่านนายกนะคะท่านนายกก็บอกว่าเราต้องรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยพอดีซึ่งทางแม่ทัพท่านก็บอกว่าช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงรอยต่อเพราะว่าเป็นช่วงระดมกำลังพลเนี่ยไปดูงานวันเด็กแล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะแต่ว่ากลับเกิดเหตุในวันอาทิตย์ขึ้นมาแต่ท่านก็ได้กำชับแม่ทัพแล้วก็แจ้งเลขาสอบตไปว่าเกิดเหตุแบบนี้เราก็ปัดความรับผิดชอบไม่ได้นะคะเพราะว่า
อืม ครับ
เป็นพื้นที่ของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินรวมถึงเป็นพื้นที่ของประกาศกฎอัยการศึกในบางอำเภอด้วยยังไงก็อยู่ในความรับผิดชอบก็เดี๋ยวเรื่องเพิ่มเติมสืบสวนสอบสวนยังไงก็ตามเดี๋ยวเราน่าจะมีมาอัปเดตให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันนั่นเองค่ะเราไปดูเรื่องที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะก็เรื่องของช่วงนี้นะคะก็เขา
ใช่ครับ
เตรียมความพร้อมแล้วก็เตือนนะคะเลี่ยงพื้นที่ชุมนุมแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศก็แนะนำว่างดไปอิหร่านถ้าไม่มีเหตุจำเป็นในช่วงนี้ค่ะ
ใช่นะครับ โดยที่กระทรวงการต่างประเทศนะครับ คุณปานิดล ปัจฉิมสวัสดิ์นะครับ รองอธิบดีกรมสารนิเทศครับ และรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะครับ และมีอธิบดีกรมการกงสุลนะครับ คุณมังกรปทุมแก้วนะครับ
ค่ะ
ก็มีการแถลงข่าวร่วมนะครับ ถึงสถานการณ์ในประเทศอิหร่านนะครับ ที่มีประชาชนจำนวนมากเนี่ยออกมาประท้วงรัฐบาลทั่วกรุงเตหะรานนะครับ และเมืองใหญ่ทั่วประเทศเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับโดยคุณปานิดลกล่าวว่ากระทรวงการต่างประเทศก็ได้ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับ แม้จะมีปัญหาบ้าง เนื่องจากทางการอิหร่านเนี่ยตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยทั่วประเทศนะครับ อีกทั้งยังหวังว่าสถานการณ์ได้รับการแก้ไขอย่างสันติและกลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วนะครับ ทั้งนี้นะครับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเตหะรานนะครับ ประเทศอิหร่านก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือน ให้คนไทยในอิหร่านเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันด้วยความระมัดระวัง
ค่ะ
นะครับ และหลีกเลี่ยงในการที่จะเดินทางไปยังพื้นที่ชุมนุมอีกทั้งยังขอให้คนไทยในพื้นที่เนี่ยติดตามข่าวสารจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับ และติดตามประกาศนะครับทางการของอิหร่านนะครับอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้นะครับกรมการกงสุลก็ได้ออกประกาศเตือนคนไทยนะครับที่ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะเดินทางไปยังอิหร่านในช่วงนี้นะครับ ให้ชะลอการเดินทางไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
นะครับและขอแจ้งเตือนให้นักท่องเที่ยวไทยในอิหร่านเนี่ยหลีกเลี่ยงเดินทางไปยังพื้นที่ที่ชุมนุมด้วยนะ
ใช่ค่ะ ซึ่งปัจจุบันน่ะนะคะ ชุมชนไทยในอิหร่านเนี่ยมีสมาชิกประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ คนค่ะ ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเตหะรานกับชุมชนไทยในอิหร่านก็ยังประสานงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องอะนะคะ แล้วก็เตรียมแผนการช่วยเหลือคนไทยในพื้นที่เนี่ยไว้พร้อมแล้ว รวมทั้งยังมีแผนสำรองไว้รองรับในกรณีที่จำเป็นต้องอพยพอีกด้วยค่ะ ท่านทูตท่านก็ขอให้มั่นใจนะคะ ว่าสถานเอกอัครราชทูตเนี่ยจะมีแผนรองรับกับสถานการณ์ต่างๆอย่างรอบคอบแน่นอน เนื่องจากสถานเอกอัครราชทูตเนี่ยเคยมีประสบการณ์ที่สามารถช่วยเหลือคนไทยให้ออกจากประเทศโดยสวัสดิภาพในช่วงที่เกิดปัญหาความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลแล้วก็อิหร่านมาแล้วค่ะ ทางนี้หากคนไทยในอิหร่านเนี่ยต้องการความช่วยเหลือก็สามารถติดต่อสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเตหะราน หรือว่าจะติดต่อกรมการกงสุลนะคะ เพื่อที่จะขอรับความช่วยเหลือได้ โดยสถานทูตก็พร้อมแล้วก็ยินดีที่จะช่วยเหลือชาวไทยทุกคนอย่างเต็มกำลังอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ ก็มีผู้สื่อข่าวนะครับถามนะว่ากระทรวงการต่างประเทศและสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเตหะรานเนี่ยมีเกณฑ์อย่างไรในการตัดสินนะครับ ตัดสินใจว่าจะถึงเวลาที่คนไทยเนี่ยจะต้องอพยพออกจากประเทศนะครับ
ค่ะ
คุณมังกรก็ได้กล่าวว่าสถานเอกอัครราชทูตนะครับ ก็ได้มีการประสานงานและประเมินสถานการณ์ว่าแม้จะเกิดการประท้วงอย่างรุนแรงในหลายพื้นที่นะครับ แต่ยังไม่มีคนไทยคนใดนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประท้วงนะครับ และยังสามารถที่จะอยู่ในที่พักอาศัยในโดยหลีกเลี่ยงการไปยังพื้นที่ชุมนุมได้นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดในขณะนี้ก็คือ จึงเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับในการหลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ชุมนุมนะครับโดยสถานทูตนะครับก็ได้มีการเตรียมความพร้อมหากมีความจำเป็นที่จะต้องอพยพนะครับก็โดยต้องคำนึงถึงสถานที่ที่จะต้องเคลื่อนย้ายผู้คนเนี่ยออกนะเพราะการออกนอกเขตเคหสถานเนี่ยอาจถูกทางการอิหร่านเนี่ยตรวจสอบได้
ใช่ค่ะ และเมื่อถามถึงกรณีที่หลายประเทศเนี่ยยังเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ความไม่สงบนะคะ กระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ยจะมีวิธีการจัดการในเรื่องของการเลือกตั้งนอกอาณาเขตในบริเวณเหล่านั้นได้อย่างไรค่ะ ท่านก็บอกว่าสถานเอกอัครราชทูตไทยเนี่ยกำหนดช่องทางไว้ สาม รูปแบบนะคะ ช่องทางแรกคือเปิดคูหาที่สถานทูต ช่องทางที่สองคือการเลือกตั้งแบบการใช้ไปรษณีย์และช่องทางที่สามก็คือการใช้ระบบหน่วยเลือกตั้งเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ที่มีคนไทยอยู่เป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะ ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศกับสถานเอกอัครราชทูตไทยนะคะ ก็กำลังประเมินสถานการณ์อยู่ว่าจะกำหนดรูปแบบปรับรถหรือว่าเลือกใช้รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะรองรับการใช้สิทธิ์ของคนไทยที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ค่ะ ซึ่งหากสถานการณ์รุนแรงจนไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ ก็จะมีระเบียบของสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งหรือว่ากกตเนี่ยรองรับ ไม่ว่าจะเป็นให้สถานเอกอัครราชทูตเนี่ยประกาศยกเลิกการเลือกตั้งหรือว่าสิ่งอื่นใดก็ตามนะคะยังไงก็พี่น้องชาวอิหร่านนะคะ
ใช่นะครับ
ก็ติดตามสถานการณ์โดยตรงรวมถึงสถานการณ์การเลือกตั้งเงื่อนไขต่างๆได้โดยตรงกับสถานทูตนั่นเองนะคะแล้วก็ก็มีอะไรก็ประสานโดยตรงไปยังสถานทูตนะคะ
ใช่ครับผม
ก็จะได้ปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ใช่
เอาละค่ะ และยังพอมีเวลาค่ะ เราไปดูสถิติกันบ้างดีกว่าค่ะของ ปีหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อ่าใช่
ที่ผ่านมา เขาบอกว่าเด็กไทยเนี่ย เขาบอกว่า โอ้โห เกิดใหม่เยอะมากเลยทีเดียว ทางด้านของแพทย์หญิงอัมพร เบญจพลพิทักษ์ค่ะ อธิบดีกรมอนามัยเนี่ย ท่านก็โพสต์ Facebook ส่วนตัวนะคะ ท่านก็บอกว่า โอ้โห ตกใจกับยอดการคลอดของเด็กไทย เหลือ สามแสนแปดหมื่น
อืม
คนเท่านั้นเองในปี
ใช่
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเป็นการคลอดก่อนกำหนดเนี่ยประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแปลว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีทารกคลอดก่อนกำหนดเนี่ยประมาณ สามหมื่น คน ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนนั้นเป็นภาระทางสุขภาพทางเศรษฐกิจแล้วก็ทางสังคมต่อตัวหนูเนี่ย
อืม
ตัวหนูน้อยแล้วก็ครอบครัวเป็นอย่างมากค่ะ ทางโอกาสความพิการเองปัญหาสติปัญญาพัฒนาการการเลี้ยงดูและการสร้างความยากต่อคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ต่อคุณหมอแล้วก็ทีมพยาบาลนั่นเองค่ะ
ใช่นะครับเด็กบางคนก็ต้องอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนานแรมเดือนแรมปีเลยนะครับเพราะว่าเป็นความสูญเสียไม่ต่ำกว่ารายละ
ค่ะ
สามแสน บาทนะครับทั้งที่ส่วนใหญ่ในการคลอดก่อนกำหนดนั้นป้องกันได้นะครับ
ค่ะ
โดยวันนี้นะครับนำโอกาสการแก้ไขความเสี่ยงสู่ที่ประชุมคณะกรรมการการแพทย์ของสำนักงานประกันสังคมนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่สนับสนุนเป็นเสียงเดียวกันนะครับดีใจที่สุดนะครับหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นสิทธิประโยชน์แก่ผู้ประกันตนนะครับซึ่งกว่าครึ่งของเด็กๆนะครับคลอดก่อนกำหนดนี้เป็นสมาชิกใหม่
ค่ะ
ของผู้ประกันตนในระบบนี้ด้วยนะครับก็เอาใจช่วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ในการผลักดันเพื่อหนุนหนูในของอนาคตของชาติด้วย
ใช่ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์ค่ะ อธิบดีกรมอนามัยด้วยค่ะเอาละค่ะ
ใช่
ช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อช่วงหน้าค่ะ Air Force Today.
โลกหมุนให้เรามาใกล้กันโลกหมุนให้เรามาใกล้คุณ เพราะโลกหมุนอยู่ทุกวันเรื่องราวดีๆมีมากมายพวกเรานั้นพร้อมจะแบ่งปัน Air Force Today.
ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากก้าวแรกเล็กๆ ที่ถูกปลูกฝังอย่างถูกทาง นักเรียนทหารกองทัพอากาศ ระบบการเรียนรู้ที่สร้างวินัย ความรับผิดชอบ และความเป็นผู้นำตั้งแต่วัยเยาว์ เพราะการสร้างผู้นำเริ่มจากการที่รุ่นพี่ถ่ายทอดแรงบันดาลใจให้รุ่นน้อง ชุดกิจกรรมที่ออกแบบเพื่อจุดประกายความกล้า กล้าคิด กล้าลงมือ และกล้าฝันให้ไกลกว่าที่เคย
กองทัพอากาศเชื่อว่าการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด คือการสร้างผู้นำในอนาคตให้ประเทศ ผู้นำที่แท้จริงคือผู้ที่ปกป้องผู้อื่นก่อนเสมอ อนาคตประเทศไทยอยู่ในมือของเด็กๆวันนี้ และจะร่วมสร้างพวกเขาให้แข็งแกร่งที่สุด
เข้าใจ เอช ไอ วี ป้องกันได้ รักษาได้ อยู่ร่วมกันได้ เอช ไอ วี คือเชื้อไวรัสที่ทำลายภูมิคุ้มกันของร่างกาย หากไม่รักษาอาจพัฒนาเป็นโรคเอดส์ เอช ไอ วี ป้องกันได้ด้วยการใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อมีเพศสัมพันธ์ ไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน และตรวจเลือดหาเชื้อ เอช ไอ วี เมื่อมีพฤติกรรมเสี่ยง นอกจากนี้ยังมียาป้องกันก่อนและหลังการสัมผัสเชื้อ เอช ไอ วี คนไทยทุกคนสามารถตรวจ เอช ไอ วี ฟรีปีละสองครั้ง ที่โรงพยาบาลของรัฐ และคลินิกนิรนามทุกแห่ง หากรู้ผลเร็ว การรักษาและรับยาต้านไวรัสอย่างต่อเนื่อง จะมีโอกาสอยู่ได้อย่างคนปกติ รู้หรือไม่ เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ เช่น ทำงาน รับประทานอาหาร หรือเรียนด้วยกัน ไม่เสี่ยงติดเชื้อ เอช ไอ วี ไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่คือจุดเริ่มต้นของความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันได้อย่างไม่ตีตรา ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์กองทัพอากาศ
ศูนย์บริการกำลังพลแบบเบ็ดเสร็จ กรมกำลังพลทหารอากาศ แจ้งเตือนภัยแก่ข้าราชการบำนาญและทายาททุกท่าน ณ ขณะนี้พบมิจฉาชีพจำนวนมาก แอบอ้างตนเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ โทรสอบถามข้อมูลส่วนตัวของท่าน แจ้งถึงสิทธิต่างๆ เกี่ยวกับเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญ เงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ หรือบำเหน็จดำรงชีพ หลอกลวงทายาทเกี่ยวกับบำเหน็จตกทอดที่ยังไม่ได้รับ หากได้รับสายเช่นนี้ ห้ามทำตามคำแนะนำ เช่นให้แอดไลน์หรือเพิ่มเพื่อนในทุกช่องทาง หากมีข้อความส่งเข้ามาห้ามกดลิงก์หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป็นอันขาด ห้ามสแกนใบหน้าหรือสแกน คิว อาร์ Code และห้ามแจ้งเลขบัญชีธนาคาร หรือรหัสบัตร เอ ที เอ็ม โดยเด็ดขาด
หากเผลอรับสายมิจฉาชีพ ให้รีบตัดสายทิ้งและบล็อกเบอร์หรือไลน์ ในกรณีที่ได้ทำตามคำหลอกลวงของมิจฉาชีพไปแล้ว ให้รีบติดต่อแจ้งสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ศูนย์บริการกำลังพลแบบเบ็ดเสร็จ กรมกำลังพลทหารอากาศ ไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่โทรแจ้งข้าราชการบำนาญรวมถึงทายาทให้ติดต่อรับเงินหรือสิทธิต่างๆ หากได้รับสายต้องสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ทางโทรศัพท์หรือแอดไลน์ดังนี้
Air Force Today.
โลกหมุนให้เรามาใกล้กัน โลกหมุนให้เรามาใกล้คุณ เพราะโลกหมุนอยู่ทุกวัน เรื่องราวดีๆมีมากมาย พวกเรานั้นพร้อมจะแบ่งปัน Air Force Today
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Air Force Today ค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับชมรับฟังได้ผ่านทางช่องทางต่างๆค่ะ
ครับที่สถานีวิทยุในเครือข่ายของกองทัพอากาศทั่วประเทศนะครับเคเบิลทีวีกองทัพอากาศที่เว็บ อาร์ ที เอฟ ดอท ไลฟ์ ทาง Facebook อาร์ ที เอฟ Channel ครับผม
ค่ะก็สามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังได้นะคะจันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาโดยประมาณค่ะเราไปดู เรื่องของพลังงานกันบ้างดีกว่าค่ะทางด้านของปลัดกระทรวงพลังงานค่ะคุณประเสริฐสินสุประเสริฐค่ะท่านก็พูดถึงเรื่องของแผนการดำเนินงานเร่งด่วนในปีหกเก้านี้นะคะของกระทรวงพลังงานค่ะซึ่งกระทรวงพลังงานเองเขาก็เตรียมที่จะผลักดันสามเรื่องหลักนะคะเรื่องแรกก็คือการดูแลเรื่องของความมั่นคงด้านพลังงานค่ะผ่านการเดินหน้าเปิดสำรวจแล้วก็ผลิตปิโตรเลียมนั่นเองนะคะโดยจะผลักดันให้เกิดการประกาศผลผู้ได้สิทธิ์สำรวจแล้วก็ผลิตปิโตรเลียมสำหรับแปลงสำรวจบนบกรอบที่ ยี่สิบห้า ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอคณะรัฐมนตรีเนี่ยพิจารณารวมถึงเปิดสำรวจแล้วก็ผลิตปิโตรเลียมนะคะรอบที่ ยี่สิบหก บริเวณทะเลน้ำลึกที่ตอนนี้ก็รอเสนอครม.เช่นกันค่ะคาดว่าที่จะเปิดการสำรวจได้จริงเนี่ยในช่วงปลายปี หกเก้า นี้นะคะอีกทั้งก็ยังเตรียมที่จะเสนอรัฐบาลชุดใหม่ค่ะพิจารณาต่ออายุสัมปทานพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซียนะคะซึ่งใกล้จะหมดอายุสัมปทานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่กำลังจะมาถึงค่ะ
ใช่ครับผมอย่างที่สองครับคือการเร่งจัดทำแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของไทยนะครับฉบับใหม่เนี่ยให้เสร็จนะครับหลังจากมีการปรับปรุงแผน พี ดี พี เนี่ยมาหลายครั้งนะครับและล่าสุดก็จะต้องปรับแผนให้ตอบโจทย์เนี่ยในเรื่องของความต้องการการใช้ไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันนะครับภายใต้ปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องครับทั้งเรื่องของปัญญาปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์
ค่ะ
การเกิดขึ้นของธุรกิจ Data Center นะครับเทคโนโลยี เอ ไอ การเติบโตของยานยนต์ไฟฟ้านะครับหรือว่า อี วี นั่นเองนะครับและเป้าหมายการลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในสุทธิเนี่ยเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero นะครับของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ด้วยนะครับซึ่งก็ต้องรอนำเสนอรัฐบาลใหม่ในพิจารณา นะครับ
ค่ะซึ่งข้อสุดท้ายนะคะนั่นก็คือข้อที่สามก็จะเป็นเรื่องของเร่งอนุมัติจัดสรรงบประมาณกองทุนค่ะเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานโดยจะเร่งจัดสรรงบประมาณเนี่ยปีหกแปดหลังจากได้เปิดให้ยื่นเสนอของงบนะคะแล้วก็มีผู้ยื่นขอเสนอกว่า หนึ่งพัน โครงการค่ะเป็นงบประมาณกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทซึ่งปัจจุบันก็อยู่ระหว่างการคัดกรองโครงการเนี่ยให้เป็นไปตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ คาดว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็จะสามารถอนุมัติงบประมาณได้ค่ะ แต่ในส่วนของการจัดสรรงบปี หกเก้า วงเงิน เก้าพัน ล้านบาทเนี่ยอาจจะต้องรอนโยบายจากรัฐบาลชุดใหม่ เพื่อจัดทำเงื่อนไขโครงการเนี่ยให้สอดคล้องกับการพัฒนาด้านพลังงานของประเทศ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองค่ะ
ใช่นะครับสำหรับความคืบหน้าการดำเนินโครงการภายใต้โครงการ Quick Big Win นะครับ
ค่ะ
ของรัฐบาลชุดปัจจุบันนั้นนะครับในส่วนของโครงการโซลาร์ฟาร์มประชาชนเนี่ยก็ยังเดินหน้าโครงการได้อย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติก็ได้ออกนโยบายและคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับก็ได้เปิดรับฟังความเห็นหลักเกณฑ์ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนโครงการโซล่าสูบน้ำเพื่อการเกษตรนะครับก็อาจจะต้องรอการจัดสรรงบประมาณจากรัฐบาลชุดใหม่นะครับขณะที่มาตรการลดหย่อนภาษีของโซล่ารูฟท็อปเนี่ยสำหรับบ้านเรือนให้กับบุคคลธรรมดานะครับหากลดหย่อนค่าติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยได้ตามจริงสูงสุดไม่เกิน สองแสน บาทนะครับสำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับยังเดินหน้าตามนโยบายเดิมนะครับโดยปี หกเก้า นะครับรัฐบาลก็อยากให้เป็นปีแห่งการลงทุนนะครับในส่วนของกระทรวงพลังงานก็จะมีในเรื่องของการลงทุนภายใต้โครงการ Solar Big Lot นะครับรวมถึงโซลาร์ฟาร์มชุมชนเนี่ยที่จะเริ่มเห็นการเดินหน้าทยอยลงทุนในปีนี้นะครับส่วนสถานการณ์ราคาพลังงานนั้นนะครับกระทรวงพลังงานก็ยังจับตาในเรื่องของปัญหาด้านภูมิรัฐศาสตร์อย่างใกล้ชิด
ค่ะ นั่นเองนะคะ นี่ก็คือเป็นเรื่องของกระทรวงพลังงานนั่นเองค่ะ ยังพอมีเวลาเราไปเรื่องของการส่งออกทองคำกันบ้างดีกว่าค่ะทางด้านของผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาตินะคะ
ครับผม
คุณสุเมธประสงค์พงษ์ชัยค่ะ ท่านก็เปิดเผยถึงยอดรวมส่งออกทองคำ สิบเอ็ด เดือนนะคะมีมูลค่าสูงถึง
อืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยจุดยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือว่า สามจุดเก้า แสนล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้นกว่า สี่สิบสามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนั่นเองค่ะ โดยมีสาเหตุมาจากการที่มีการส่งออกเนี่ยทองเนี่ยไปเก็งกำไรราคาทองคำที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ต่อเนื่องในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะการส่งออกเฉพาะทองคำในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมามีมูลค่ากว่า สามร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่งสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็ลดลง ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตลาดทองคำเนี่ยมีความผันผวนจากราคาทองคำตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้น ทำสถิติช่วงราคานิวไฮอย่างต่อเนื่องนะคะ จากการที่คนมาหาคนเนี่ยหันมาหาสินทรัพย์ปลอดภัย ทำให้การเก็งกำไรทองคำช่วงเนี่ยมีความเสี่ยง การส่งออกก็เลยชะลอตัวลงไปนั่นเองค่ะ เขาก็มีการประเมินถึงการส่งออกอัญมณีเครื่องประดับต่างๆด้วยนะคะ
ใช่ อืม
แล้วก็เขาพูดถึงแร่แพลตินัมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแร่แพลตินัมซึ่งเป็นแร่หายากนะครับมีความบริสุทธิ์ที่สูงทนทานต่อการกัดกร่อนนะครับก็มีราคาเนี่ยสูงกว่าทองคำนะครับมักใช้ทำเครื่องประดับอย่างเช่นแหวนหมั้นนะครับแหวนแต่งงานเนี่ย
ค่ะ
ก็เพิ่มขึ้นนะครับถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
โอ้เยอะเลยทีเดียวนะคะ
ได้
รวมถึงท่านก็พูดถึงการส่งออกอัญมณีและเครื่องประดับของไทยเนี่ยก็ยังคงเติบโตได้นะคะอย่างต่อเนื่องเพราะว่าสถานการณ์ความตรึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยก็ผ่อนคลายลงค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็มีหลายประเทศเนี่ยมีคำสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
อืม
รวมถึงต้นทุนการผลิตของไทยเนี่ยต่ำกว่าประเทศอื่น แล้วก็ระดับภาษีนำเข้าสหรัฐที่เริ่มบังคับใช้เมื่อเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
อืม
ไทยเนี่ยถูกจัดเก็บใกล้เคียงกับภูมิภาคค่ะ แต่ว่าต่ำกว่าจีนแล้วก็อินเดีย ทำให้สินค้าของไทยเนี่ยแข่งขันได้ในตลาดสหรัฐนั่นเอง ส่วนปัญหาการชัตดาวน์ในสมัยที่สองของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ แม้จะยุติลงแล้ว แต่ก็ได้ส่งผลต่อกำลังซื้อของผู้บริโภคสหรัฐ ซึ่งจะต้องจับตาดูในระยะยาวต่อไปค่ะ
ใช่นะผู้ประกอบผู้ประกอบการไทยเนี่ยก็จะต้องเร่งปรับตัวนะครับใช้ช่องทางออนไลน์ในการขายสินค้าและการนำปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมาใช้เป็นเครื่องมือขายสินค้านะครับเพื่อสนับสนุนงานหลังบ้านการวิเคราะห์ข้อมูลในเรื่องของข้อมูลการตลาดนะครับการบริหาร supply chain และการสื่อสารขั้นต้นนะครับแต่สุดท้ายการซื้อขายอัญมณีและเครื่องประดับเนี่ยก็ยังต้องอาศัยมนุษย์เนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับเพราะเป็นสินค้าที่มีมูลค่าที่สูงและผูกพันกับอารมณ์นะครับความเชื่อมั่นและความมั่นใจในแบรนด์ซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยก็ไม่ควรที่จะละเลยไปนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราก็จะต้องจับตามองอะนะคะ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างรายได้ให้กับประเทศของเรานะคะ เรื่องของการส่งออกสินค้าอัญมณีแล้วก็เครื่องประดับนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะเสียดายเหลือเกินค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ กับรายการ Air Force Today ต้องบอกว่าช่วงนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมาก
ใช่ครับ
ยังไงถ้าออกนอกอาคารก็สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยแล้วกันค่ะ ด้วยความเป็นห่วงจากเราสองคนแล้วก็ทีมงานสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โลกหมุนให้เรามาใกล้กัน โลกหมุนให้เรามาใกล้คุณ เพราะโลกหมุนอยู่ทุกวัน เรื่องราวดีๆมีมากมาย พวกเรานั้นพร้อมจะแบ่งปัน Air Force Today
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของ